ประชาธิปไตยของเราเสียงั้น ก็ไม่ว่ากัน ยึดลานประชาธิปไตยไม่ว่าครับ วันนี้พอเราจะเปิดเวทีปราศัยรู้ว่าขุนศึกฝั่งธนจะมาปราศัยคนมากันเป็นเรือนหมื่นแน่ ขอรถส้วมมันยังไม่ให้เลยครับพี่น้องครับ อย่าว่าเป็นลานประชาธิปไตยเลยครับ ประชาธิปไตยในท้องมันยังไม่ให้ แล้วก็ไปขึ้นป้ายผมทำจริง ผมรู้ ว่าคุณทำจริงแต่คนที่นี่ก็รู้ว่าคุณก็ทำไม่เป็นเช่นกันใช่ไหมพี่น้องที่เคารพ นายกรัฐมนตรี ไปเชียงนายกรัฐมนตรีไปเกาหลี เห็นไหมครับท่านนายกวิระบอกแล้วโอ้ยก็ต้อนรับกันนิยมชมชอบกัน ไปถ่ายรูป ใส่กังนำ เพราะว่าเขานิยมชมชอบในความเป็นศิลปินคนทั่วโลกเขานิยมชมชอบ พลพรรคของประชาธิปัตย์บอกนายกวางตัวไม่เหมาะสมไปถ่ายรูปเขา และผมถามตรงๆเถอะ แล้วที่สสมึงนั่งดูคลิปโป้ในสภามันเหมาะสมตรงไหนกันเนี่ย คนก็ต้องเป็นคนเขาชอบอ่ะก็ถ่ายรูปอ่ะ หน้าตาดีคุณก็ไม่ชอบนายกไปถ่ายรูปใครคุณก็ไม่ชอบ แล้วมึงคิดว่าพวกเราจะชอบมึง แล้ววันที่3 มีนานี้ เราจะแสดงให้รู้ว่าพลังคนกรุงเทพไม่ชอบประชาธิปัตย์แล้วใช่ไหมพี่น้อง เราจะแสดงพลังให้รู้ ว่าวันที่3 มีนานี้ถึงเวลาเปลี่ยนผู้ว่ากทมแล้วใช่ไหมพี่น้อง ถ้าถึงเวลาเปลี่ยน3 มีนากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ เพื่อให้มันชัดเจนขึ้นไป ตัวแทนของจากจังหวัดทางภาคใต้ นำโดยวีระมุสิกพงศ์ขึ้นมาปราศัยกับท่าน ท่านอาจยังไม่มั่นใจ จากนี้ไปพบกับอาจารย์ใหญ่ของผมอีกคน มาเป็นตัวแทนจากภาคอีสาน ด็อกเตอร์อดิศรเพียงเกษครับพี่น้องที่เคารพครับ
ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าซึ่งมีรูปเดียว นั่งอยู่ท่ามกลางประชาชน ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชน คนที่จะเลือกเบอร์9ที่เคารพทุกท่าน ขอกราบเรียนบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทั่วประเทศของพรรคเพื่อไทยครับปรบมือดังๆให้ท่านสส ถ้าจะให้ทุกคนปราศัยทั้งหมด ต้องใช้เวลาเกินวันที่3 มีนาแน่นอน วันนี้ผมได้รับสถาปนาให้เป็นตัวแทนของคนอีสาน ก็เลยอยากหูจักว่าคนอีสานหลายปันใดอยู่เนี่ย แมนเบิดบ่ เว้าอีสานหรือไปยังเข้าแม่ ย้ายทะเบียนบ้านมาหรือเปล่า พี่น้องที่เคารพครับ ฝั่งธนบุรีนี้ได้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ท่านพีรพันธ์ พาลุสุขครับเป็นด็อกเตอร์ ได้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
อีสานคือกัน
อีสานเหมือนกันครับยโสธรนี่พลตำรวจเอก มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่ชายผมเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่จังหวัดเชียงราย ท่านที่เคารพครับฝั่งธนบุรีได้รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ตั้งแต่วันรับสมัครเป็นต้นมา แบ่งออกเป็น2โซนด้วยกัน คือโซน1และโซน2เราจัดปราศัยกันทุกเย็น ไปเกือบทุกซอยไปทุกแห่งในฝั่งธนบุรี โดยมีร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงเป็นประธานโซนซึ่งมาแล้วครับปรบมือให้ท่านดร.เฉลิมอยู่บำรุง ท่านคงจะกล่าวปราศัยถัดไปจากผม จากที่ผมปราศัยจบ หลังจากร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงปราศัยเสร็จคนที่ท่านรักคนที่ท่านชอบคนที่ท่านหวังจตุพรพรหมพันธ์มาเรียบร้อยแล้วครับ เราได้ปราศัยกับท่านทั้งหลายมาทั้งหมดครบเกือบจะทุกซอย วันนี้จึงอยากจะเจรจาเป็นครั้งสุดท้าย ในเขตฝั่งธนบุรี เป็นการปราศัยขอบคุณท่านทั้งหลายเป็นการปราศัยสื่อความหมาย ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะมีท่าทีเป็นประการใด การเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็คือการเลือกตั้งท้องถิ่น คือท้องถิ่นอย่างหนึ่งครับ การหาเสียงท้องถิ่นก็ทุ่งพูดว่าท้องถิ่นกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีจะทำอะไร พรรคประชาธิปัตย์ผมขออนุญาตเอ่ยนาม วันนี้ไม่พูดถึงประชาธิปัตย์ไม่ได้ครับ ไม่พูดถึงอภิรักษ์โกษโยธินก็ไม่ได้ ไม่พูดถึงหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ไม่ได้เพราะมันเลี่ยงไม่ได้ เพราะท่าน3 สมัยที่ผ่านมาการเลือกตั้ง3 ครั้งท่านได้ผูกขาดกรุงเทพมหานครไว้ในมือของพรรคประชาธิปัตย์ เราส่งใครจะสมัครก็แพ้พรรคประชาธิปัตย์ แพ้โดยเสียงเราไม่แพ้หรอกครับ สืบทราบโดยแน่ชัดในการสืบของเราแพ้ด้วยการกลโกงของพรรคแมงสาบ ที่ท่านติดโปสเตอร์ว่า รวมพลังเลิกผูกขาดประเทศไทยนั้นมันไม่ใช่ วันนี้ต้องรวมพลังเลิกผูกขาดกรุงเทพมหานครโดยพรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของคนกรุงเทพ ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของคนทั้งประเทศมาแล้ว คนทั้งประเทศได้ตัดสินใจไปแล้วว่า คนทั้งประเทศไม่เอานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้ฆาตกร เหตุที่ผมใช้คำนี้คุณจะฟ้องผมก็เรื่องของคุณแต่ประชาชนมาเรียกร้องประชาธิปไตยในสมัยที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี มีเสียงข้างน้อยแต่กลับไปจูบปากกับกะหรี่ทางการเมือง แล้วไปจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารไปแถลงนโยบายที่กระทรวงการต่างประเทศ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากพลเรือนมาจากสส มีคนล้มเสียหายตายเสียจากเพราะมาเรียกร้องให้คุณยุบสภา เขามาเรียกร้องขอหีบบัตรเลือกตั้งแต่คุณให้หีบศพเขา คนทั้งประเทศถึงไม่เอาพวกคุณ คุณมาร้องไห้เมื่อเขาตายไปแล้ว1 ปี ที่ผมหยิบยกเรื่องการเมืองมาพูดเพราะประชาธิปัตย์ไม่มีทางไปเอาเรื่องเผาบ้านเผาเมืองมาพูดมันเป็นเรื่องการเมือง ถ้าคุณลาออกเสีย มันไม่มีเหตุการณ์อะไร สมัยคุณคุณก็สุมหัวกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สุมหัวกับจำลองศรีเมืองสุมหัวต่อหลายต่อหลายคน เดินขบวนขับไล่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรใช่ไม่ใช่ คุณบังอาจคิดได้ยังไงไปยึดทำเนียบรัฐบาลเป็นที่สมสู่ของพวกคุณ คุณคิดได้ยังไงไปยึดสนามบินสุวรรณภูมิ สิ่งเหล่านี้ประชาธิปัตย์ขับไล่เสียงข้างมากมาก่อน เมื่อคุณเข้าสู่ตำแหน่งไม่ชอบด้วยวิธีทางประชาธิปไตยเราก็มาเรียกร้องทุกท่านอยู่ที่นี่เสี่ยงภัยกันทั้งนั้นครับ ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใด ที่อำมหิตใจร้ายเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องที่เคารพเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์จึงแพ้แบบหูรูดเลยครับ265 กับ 159 ห่างกัน101 คะแนน เราได้มาอีกจากจังหวัดเพชรบุรีคุณพหลวรปัญญาเป็น266พี่น้อง คนทั้งประเทศเขาตัดสินใจไปแล้ว ไม่เอาประชาธิปัตย์ มาวันนี้ผมจะมายุยงให้ท่านทั้งหลายและพร้อมปลุกระดมด้วย มาเพื่อต้องการต้านการผูกขาดกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์ ออกไป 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 พี่น้องครับ เราใช้วาจาสุภาพกับคนที่ไม่สุภาพไม่ได้ พอตอนนี้หม่อมสุขุมพันธ์ก็เสียอาการแล้วครับขึ้นกูขึ้นมึงแล้ว ความเป็นจริงหม่อมสุขุมพันธ์เป็นหม่อมเป็นลูกหม่อมเจ้าผมนี่ลูกไพร่ พี่น้องครับต้องสุขุมรอบคอบต้องใส่สูท ออกอาการกูอย่างน้นกูอย่างนี้เอาอย่างนั้นกันกูก็จะพูดกับมึงวันนี้แหละครับ เราต้องพูดกันให้ชัดเจน นิสัยเดิมๆเอามาใช้ ซื่อสัตย์ไม่โกง ติดตามทั่วกรุงเทพมหานคร แล้วผมถามหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ถามนายอภิรักษ์โกษโยธินหน่อย ออกจากกรุงเทพเพราะการโกงหรือเปล่า อภิรักษ์โกษโยธินเป็นผู้ว่าสองสมัย สมัยแรกบอกว่าผมสมัครกรและผมเป็นหล่อเล็ก คนกรุงเทพบางทีก็สมองนิ่มครับ ดูได้ยังไงว่าอภิรักษ์รูปหล่อ เอามายืนเคียงอดิศรถ้าอายุเท่ากันไม่รู้ใครเป็นใครแล้วครับท่านทั้งหลาย บริหาร4 ปีเลือกอีกอภิรักษ์ได้อีก ต้องลาออกจากผู้ว่ากทมด้วยน้ำตา ทั้งที่ศรัทธาตำแหน่งนี้เยี่ยงชีวิตหวงแหนมากขนาดไปเข้าห้องน้ำอย่าเอาเก้าอี้ผู้ว่ากทมไปด้วย แต่ต้องออกเพราะปปช.ชี้มูลความผิดกรณีรถดับเพลิงเรือดับเพลิงใช่ไม่ใช่ อันนั้นโกงไหม พี่น้องที่เคารพ หม่อมสุขุมพันธ์ผมก็ไม่อยากซ้ำเติม เป็นหม่อมสุขุมรอบคอบเป็นสุภาพเรียบร้อยไหนมีขี้ขโมยเป็นนิสัย ไปขโมยอำนาจรัฐมนตรีมหาดไทยมาได้อย่างไร รัฐมนตรีมหาดไทยมีหน้าที่ขยายหรือไม่ขยายสัญญา BTS ไม่ใช่ผู้ว่ากทม ผู้ว่ากทมส่วนท้องถิ่นไม่ใช่ดาวฤกษ์จะส่องสว่างได้ทุกเรื่องทุกราว ต้องปรึกษาส่วนกลางมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์จาก13ต่อเป็น17เป็น10เป็น30ปี DSI ตั้งข้อหาเรื่องต่อสัญญาโดยมิชอบนี่ทุจริตหรือเปล่า แล้วเอามาเขียนทำไมซื่อสัตย์ไม่โกง ท่านที่เคารพสร้างสนามฟุตซอลไม่เสร็จนี่ก็เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ยิ่งกว่าการโกงอีกพี่น้องที่เคารพ พรรคการเมืองที่บอกไม่โกงไม่กินบริสุทธิ์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ได้รับใบแดงเป็นใบแรกของประเทศ ชื่อดร.บุญมากสิริอมกุลอยู่ราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์ แม่พรรคการเมืองนี้ถ้าผมถอดรองเท้าทันผมจะตีปากมันซะหน่อย เป็นพรรคการเมืองที่ผมเกลียดที่สุด เป็นพรรคการเมืองเดียวที่ผมไม่เคยคิดจะเข้า เพราะว่าดูการเมืองแล้วขยะแขยงทั้งนั้นฉกฉวยผลประโยชน์เป็นของตนเองทั้งนั้น พฤษภาธมิฬปี 2535 จำลองศรีเมืองประชาธิปัตย์จตุพรพรหมพันธ์พวกผมวีระมุสิกพงศ์ใครต่อใครก็ไปสู้ร่วมกัน ล้มเสียหายตายเสียจากรอดชีวิตมาด้วยกันแต่พอเลือกตั้งชวนหลีกภัยและประชาธิปัตย์ว่ายังไงจำลองพาคนไปตาย อันนี้เอาอีกแล้ว ศาลไต่สวนแล้วไม่ใช่เสื้อแดงเผาเสื้อแดงเขาสลายแล้ว คนที่แต่งชุดทหารต่างหากที่ไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์ แล้วคุณเอาอะไรมาพูด ก่อนโน้นผมยังไม่เกิด ใช้สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปตะโกนในโรงหนังในกรณีล้นเกล้ารัชกาลที่8สวรรคตมันบอกว่าปรีดีฆ่าในหลวง อีกสักวันหนึ่งผมจะบุกไปที่พรรคประชาธิปัตย์ ปรบมือให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับ วันนี้เป็นการริเริ่มของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอยากจะเปิดอกพูดกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครผมพูดไม่ยาวแล้วครับพี่น้องที่เคารพ ผมคิดว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมันโยงกับการเมืองส่วนกลางโดยประชาธิปัตย์เล่นการเมืองสกปรกที่สุด ติดอะไรว่าอะไรออกใบปลิวเสียหัดสาการจตุพรพรหมพันธ์ครับจตุพรพรหมพันธ์ วันนี้มีนักปราศัยถึงตี 5ยังไม่หมดนะครับ พี่น้องที่เคารพครับ ผมคิดว่า การเมืองส่วนกลางมันโยงกับส่วนท้องถิ่นแยกกันไม่ออกประชาธิปัตย์ต้องการอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มีปัญญาพูดเรื่องว่าทำไมน้ำท่วมน้ำไม่ไหลลงทะเลใช่ไหม อธิบายไม่ได้เรื่องกล้องดัมมี่ใช่ไหม อธิบายเรื่อง BTS ไม่ได้ใช่ไหม อธิบายเรื่องโรงพัก396โรงทำไมเป็นสัญญาเดียวไม่ได้ใช่ไหมถึงเอาการเมืองระดับชาติมาพูดเรื่องท้องถิ่น ผมก็จะขอพูดบ้าง ที่นี่ คือผลสะท้อนของการเมืองส่วนกลาง อภิสิทธิ์เป็นนายกคนตาย100 คนสิ่งเหล่านั้นมาสะท้อนต่อสุขุมพันธ์ ไปกระชากแขนประธานสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ก็จะมาสะท้อนต่อคุณสุขุมพันธ์ ผู้สสผู้หญิงเป็นอีหารากลากเก้าอี้นั้น ทำอย่างนั้นก็จะมาสะท้อนออกต่อ คุณสุขุมพันธ์ โยนแฟ้มใส่ประธานสภาเป็นหมอหรือหมาหรือเปล่าจากพิษณุโลก พี่น้องครับอันนี้ก็จะมาสะท้อนต่อคุณสุขุมพันธ์ น้องชายไอ้แขนคดครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมมันบีบคอจีรยุทธ์ห่วงทรัพย์เรา มันให้สัมภาษณ์วันต่อมาว่าไม่ได้บีบคอมันเถียงอีกผมจับชีพจร อันนี้ก็จะมาสะท้อนออกต่อคุณสุขุมพันธ์ เที่ยวนี้คุณสุขุมพันธ์แพ้เพราะพรรคประชาธิปัตย์ ผมอยากให้อภิสิทธิ์เดินตามก้นสุขุมพันธ์คะแนนมันจะได้สุด เพราะเดินไปนั้นมันมีเงาของฆาตกร คุณสุขุมพันธ์ ลงเที่ยวนี้ก็ไม่ใช่คะแนนเอกฉันท์ที่ไหน พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความสามัคคีกรจาติกวณิชคือคนที่เลื่อยขาเก้าอี้หม่อมสุขุมพันธ์ สุขุมพันธ์ได้9คะแนนกรได้5คะแนน จับมือกันด้วยหันหลังมีแต่มีดสั้นครับพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ ไม่กล้ารับปากถ้าแพ้ต้องลาออกจากหัวหน้าพรรค อภิสิทธิ์ไม่กล้าผมแย้งพี่วีระการว่าให้อภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคต่อไปเพราะต่อไปเลือกตั้งทั่วไปมันจะเป็นพรรคต่ำ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าคนอื่นขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคจะอธิบายได้ยาก จะแพ้เพราะพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ พรรคประชาธิปัตย์ทำอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสภา รัฐธรรมนูญค้านกันได้ยังไง15 วัน 15 คืน จะลงคะแนนอีก15 วัน คุณเตะฟุตบอลออกจากรัฐสภาไปสู่ตีนศาลรัฐธรรมนูญครับ เดี๋ยวนี้ศาลรัฐธรรมนูญขยี้ขยำจนประเทศชาติชิบหายหมดแล้ว เพราะพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องครับพูดประชาธิปัตย์ก็ต้องถูกพูดถึงเพื่อไทย ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะรัฐมนตรีทุกท่านทำดีอย่างไรก็จะมาลงที่เบอร์9พงศพัฒน์ครับ คุณยิ่งลักษณ์ไปต่างประเทศ40 กว่าประเทศแล้วใครยกคนยกย่องสรรเสริญมีแต่พรรคแมงสาบมันบอกว่าไม่ใช่ไปเดินแฟชั่นโชว์ มันด่านายกจนลืมว่านายกเป็นผู้หญิง ผู้หญิงในเพศแม่มึงรู้หรือเปล่า คุณยิ่งลักษณ์ไปไหนเขาก็ชื่นชอบหมดนั่นแหละ ผมจะบอกให้ฟังประชาธิปัตย์เอียงหูฟังดีๆ คุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีเป็นนายกไม่นานหรอกเป็นแค่4 สมัย16 ปีนะเว้ย อภิสิทธิ์ราชเทพอยู่ไปรออยู่ที่บางขวาง ติดคุกแน่นอนพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย มันอยู่ไม่ถึง16 ปีหรอก DSI ตั้งข้อหากันเรียบร้อยแล้ว พี่น้องยิ่งลักษณ์ทำดี ทำอะไรไว้น้ำที่ท่วมนี่ยิ่งลักษณ์ไม่ได้สั่งมา มันมาของมันเอง โดยการกักเก็บของพรรคประชาธิปัตย์ไว้ในเขื่อนเกือบเต็มแล้วพายุมาอีก 5-6 ลูกมันก็มาที่นี่ครับ ปิงวังยมน่านมาที่นครสวรรค์มาจบกันตอนนั้นจะเป็นขวามือจะไปแม่น้ำท่าจีนจะเข้าจังหวัดสุพรรณแม่คนที่เอาความสูงไม่ถึงไม่ให้เข้าสุพรรณก็แล้วนั้นก็ไม่เป็นไรขอโทษด้วยจะไปบางปะกงพระรามหกจะลงทางทะเลหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บอกไม่ได้ผม4 ทุ่มแล้วไม่ได้แล้ว อย่ามารบกวนผมเลย ท่วมก็ท่วมไปผมกำลังดื่มอยู่ พี่น้องที่เคารพครับ ทำจดหมายผิดเขาก็ไม่ต้องการ นี่คือความวิบัติ ของการบริหาร พรรคเพื่อไทยจึงเสนอยุทธศาสตร์ไร้รอยต่อ ทุกพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ติดลมเรื่องไร้รอยต่อครับ มาเล่นไพ่ที่เราแจกเองคือไร้รอยต่อ ประชาธิปัตย์บอกว่าต้องมีรอยต่อต้องมีฝ่ายค้านในกรุงเทพ ไอ้ชิบหายอยู่ในสภาไม่พอเหรอ แล้วมึงจะมาอยู่ที่กรุงเทพเหรอ โอ้โหดูไม่จืดคนที่ค้านตรวจสอบคือสมาชิกสภากรุงเทพไม่ใช่อภิสิทธิ์ พี่น้องที่เคารพ สิ่งเหล่านี้รัฐบาลทำดีโครงการต่างๆไม่ต้องอธิบายครับ รถคันแรกก่อนจาติกาวันนี้ก็มาด่าบอกว่ารถติดไอ้ที่บ้านมึงมี12คันเสือกไม่พูด หนุ่มสาวเขาจะมีรถคันแรกแล้วมันหนักศีรษะหนักหัวมึงหรือ เขาก็ผ่อนไปได้เงินแสนบาทไปสร้างเนื้อสร้างตัว ทุกอย่างไม่เคยชมเชยหรอกครับ เพราะฉะนั้นท่านยิ่งลักษณ์ผมรักของผม โดยเฉพาะพี่ชายของคุณยิ่งลักษณ์ทักษิณชินวัตรเนี่ยผมรักทักษิณแล้วมันหนักหัวมึงเหรอ ผมไม่ชอบนายชวน เพราะนายชวนเป็นนายก2 สมัยทำไมไม่คิดเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรค ได้ยินข่าวคนมาบอกผมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาก็แอบไปใช้บัตร30 บาทด้วย จริงไม่จริงไปถามท่านชวนเอง อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเดี๋ยวผมไม่มีคู่ต่อสู้ พี่น้องที่เคารพครับ ทุกเรื่องทุกราวไม่เคยยกย่องสรรเสริญท่านยิ่งลักษณ์บอกไม่มีรอยต่อก็อยากทำงานร่วมกับกทม. ท่านยิ่งลักษณ์ถ้าไปอเมริกาไปอังกฤษแล้วก็เชิญผู้ว่ากทม.พงศพัฒน์ไปด้วยอะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าไปต่างประเทศ ท่านผู้ว่าผมเรียกไปล่วงหน้าท่านผู้ว่าพงษ์พัฒน์ไปสมัย ท่านนายกไปท่านผู้ว่ากทม.ก็ไปมอบกุญแจเมืองให้กลางกรุงลอนดอนเลย แล้วก็เชิญ มาที่กรุงเทพเลยผมมามอบกุญแจเมืองให้เอง นักลงทุนต่างๆก็มาที่กรุงเทพมหานคร ถ้าเป็นหม่อมสุขุมพันธ์แล้วครับ ผมไม่ว่างครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยมันเป็นน้ำกับน้ำมัน อีกร้อยชาติก็ไม่มีทางรวมกัน เราต้องการกู้เอกราชกรุงเทพคืนมา เราต้องการต้านการผูกขาดของพรรคประชาธิปัตย์ เพราะประชาธิปัตย์ไม่ใช่ของ เพราะกรุงเทพไม่ใช่ประชาธิปัตย์ขอประทานโทษ ผู้ว่ากทมไม่ใช่ประชาธิปัตย์ก็หลายคน สมัครสุนทรเวชนะครับปรบมือให้ท่านหน่อย 1,200,000 คะแนน วันนี้ผมสังหรณ์ใจครับท่านมาฟังปราศัยผมอยู่ข้างท่านนั่นแหละ ถ้าจะเลือกผมจะถ้าใช้ผมกรุณาเลือกผมดร.พิจิตรรัตนกุลลูกชายนายพิชัยรัตนกุลครับ อยู่พรรคประชาธิปัตย์ลาออกจากสมาชิกก็มาลงก็ไม่ได้ลงนามประชาธิปัตย์ก็ได้เป็นผู้ว่ากทมสินค้าแบกดินจำลองศรีเมืองสมัยเป็นคนดีนะครับก็ได้เป็นผู้ว่ากทม2 ครั้ง ร้อยเอกกฤษดาพวกนี้ครับที่นี่ไม่ใช่ของประชาธิปัตย์ กรุงเทพสส ประชาธิปัตย์เกือบสูญพันธุ์ได้พันเอกถนัดคอมันคนเดียวก็มี ได้อภิสิทธิ์คนเดียวก็มีแล้วคุณเอาที่ไหนจะมาผูกขาดกทมเที่ยวนี้แหละกูจะเอาคืนมึงรู้ไหม ที่ใช้กูเนี่ยเพราะเห็นสุขุมพันธ์ใช้กูนะครับเพราะว่าผมเป็นคนสุภาพ ผมไม่ค่อยด่าใครแล้วครับ ถ้าด่าใครคนนั้นต้องเข้าโรงพยาบาล พี่น้องที่เคารพผมพูดสั้นๆไม่ยาวเพราะหัวใจของงานวันนี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมและท่านว่าที่รัฐมนตรีน้องชายผมจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย <laughs> มันยังไงมันก็ต้องได้เป็นแหละรัฐมนตรีปรบมือล่วงหน้าก็ได้วะ แต่เป็นแล้วก็อย่าลืมเอาพี่เข้าไปด้วยนะ <laughs> พี่น้องที่เคารพสรุปกันสั้นๆ3 ครั้งที่ผ่านมาเลือกตั้งผู้ว่ากทมเราส่งคนเราแพ้เขา สุขุมพันธ์อภิรักษ์ได้เป็นมาแล้ว4 บวก 1เป็น5อภิรักษ์แล้วก็ด้วยสุขุมพันธ์เป็น9 ปีครับ มันเหมือนรถยนต์ที่ใช้มาแล้ว9 ปี ล้อล้นหมดแล้วครับ คันส่งใช้ไม่ได้ บอกก็ขาดหมดแล้วแบตเตอรี่เสื่อมจะสตาร์ทรถทีนี่ โอ้โห ว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมใช้มา9 ปี ให้ช่างมาถอดขั้วแบตเตอรี่ เอากระดาษทรายแล้วเอาจาระบี ขันให้นั่นขึ้นสตาร์ทใหม่มัน9 ปีนะครับ มันไม่ไหวพี่น้องที่เคารพ อีกคันหนึ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงเบอร์9เบนซ์ป้ายแดงเบอร์9ยังไม่สตาร์ทมันก็จะกระโดดแล้วครับ พอสตาร์ทเสร็จจะเลย โอ้โหปรบมือให้ผู้ว่าพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้ท่านมาหรือเปล่าเพราะวันนี้เป็นเรื่องของฝั่งธนถ้ามาผมคิดว่าไม่รู้ว่าท่านอยู่ไหนนะตั้งแต่สมัครมาผมไม่เคยเจอกันครับเพราะมีหน้าที่ก็ว่ากันไปพงศพัฒน์ไม่มาก็ดูแลผมเหมือนกันผมก็หน้าตาคล้ายๆกันนั่นแหละ ดูคนหนึ่งก็เหมือนคนหนึ่งท่านที่เคารพถ้าอายุเท่ากันมันไม่แน่หรอกพี่น้อง จึงขอฝากท่านทั้งหลายครับ ผมไม่มีส่วนได้เสียหรอกครับผมไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่ผมเคยถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้งครับ โดยเผด็จการรอคมช.ซึ่งแท็กซี่101แปลว่าโคตรพ่อโคตรแม่มันชั่วนะครับ ทำรัฐประหารและย้อนหลังเอาผิดพวกผม5 ปี เมื่อถูกตัดสิทธิ์ถึงรู้ว่าสิทธิ์เลือกตั้งมีความหมายครับ ลงเลือกตั้งสสสวอบตผู้ใหญ่บ้านทีไรผมนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเพราะผมไม่มีสิทธิ์ คราวนี้มีสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้เลือกผู้ว่ากทมเพราะอยู่บ้านนอก ถ้าให้คนขอนแก่นเลือกพงศพัฒน์เป็นตั้งแต่วันสมัครแล้ว ผมไปเมืองลาววันที่2ผมจะไปทั้งกรุงเวียงจันทร์เลือกเบอร์9หมดครับ ถูกตัดสิทธิ์ถึงรู้ว่าสิทธิ์เลือกตั้งมีความหมายจึงขอยกมือไหว้ท่านทั้งหลายครับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งกรุณาชวนกันไปลงคะแนนให้มากที่สุด ให้ฟ้าถล่มดินทลาย ให้ได้คะแนนเฉียดเฉียดท่านสมัครสุนทรเวช แล้วความสุขจะเป็นของท่าน ความสุขที่สุขที่สุดคือคุณยิ่งลักษณ์จะมีความสุข สุขยิ่งกว่ายิ่งลักษณ์คือคนที่อยู่ดูไบทักษิณชินวัตรครับ ผมพูดถึงทักษิณและผมพูดแล้วก็มีความสุขท่านทักษิณดูเราอยู่ปรบมือให้ท่านเลยครับดูอยู่ถ่ายทอดนะครับส่งเสียงดังๆให้ทักษิณชินวัตร อย่าพึ่งกลับมา ให้มันกัดลิ้นตายทางฝ่ายโน้นนะ อีกสักหน่อยก็ถึงแก่ชีวิตแล้วครับมันจะอยู่ได้ถึง100 ปีได้ยังไงมนุษย์เนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน พี่น้องที่เคารพครับพูดไปมันใกล้คุกครับห่างๆหน่อย ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ กลับไปบ้านก็เจรจากันซะวันนี้เพราะเหลืออีก2 วัน เจรจาสามีภรรยากันให้เรียบร้อย อาบน้ำปะแป้งดีๆก่อนที่จะทำอะไรจะนอนด้วยกัน พ่อจะเลือกเบอร์ไหนพูดดีๆ ถ้าไม่เลือกเบอร์9ออกไป <laughs> ถ้าเลือกเบอร์9มานี่แม่จะบีบขาให้ <laughs> ขอให้ท่านมีความสุขครับเลือกเบอร์9กันทุกคนสวัสดีครับ
พี่น้องที่เคารพ พอฟัง อดิศรปราศัยบอกกับพี่น้องเปลี่ยนผู้ว่ากรุงเทพมหานคร